การลดราคาแบบกระหน่ำรุนแรงของ BYD ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาก็คือว่าผู้ที่ทนไม่ไหวก็จะตายก่อน เหตุผลที่ BYD มีหนี้สินน้อย มีเงินสดเยอะ ก็เพราะเหตุผลคือเขาโยกย้ายเงินที่เป็นหนี้สินไปสู่ซัพพลายเออร์ครับ เป็นกลยุทธ์กลเม็ดเด็ดพรายที่บริษัทอื่นเขาไม่ทำ ฉลาดมากนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับที่ทำกำไรและยั่งยืน ผู้บริโภคอยู่ไม่ได้ ซื้อรถมาแล้วไม่มีศูนย์บริการ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทำยังไง หลายๆคนที่ซื้อรถมาเพียงปีเดียวฮะ ตอนนี้ไม่มีศูนย์บริการไม่มีอะไรรถยนต์แบรนด์เนต้ายังยังอยู่ได้อีกหรือเปล่า มูลค่าหนี้เนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่หนี้ที่จ่าย dealer หนี้ที่จ่ายซัพพลายเออร์หนี้โลจิสติกหนี้รัฐบาลไทยเงินสนับสนุนจากสรรพสามิตมันหลายหมื่นล้านอยู่นะ มันต้องมี cash flow ไง แล้วต้องไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนทำยังไงก็ต้องลดต้นทุนให้ได้ในการที่จะต้องให้ซัพพลายเออร์เนี่ยแหละร่วมกันเนี่ย ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้คุยเรื่อง EV จีนนะครับ ทะเลเดือด สงครามราคานะฮะเป็นเรื่องทะเลแดงเดือด Red Ocean ในภาษาอังกฤษที่เขาบอกว่าเมื่อมีการฟาดฟันราคากันอย่างรุนแรงเนี่ยสถานการณ์แบบนี้เขาเรียกว่า Red Ocean ทะเลแดงเดือดทำไมต้องเป็นเช่นนั้น สงครามราคาทำไมต้องเกิดขึ้นในประเทศจีน เพราะเหตุผลคือนี่คือสไตล์จีนวัฒนธรรมจีนครับ การแข่งขันเป็นเรื่องปกติของคนจีนที่ต้องมาฟาดฟันต่อสู้เพื่อหาผู้ชนะ แล้วก็ฆ่าผู้แพ้ให้ตายเรียบนะเพื่อตัวเองจะได้เป็นผู้ชนะหนึ่งเดียวในตลาด หลักการพวกนี้เป็นหลักการที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์นะฮะในสังคมจีนเนี่ย การแข่งขันเนี่ยเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงนะฮะการลดราคาแบบกระหน่ำรุนแรงของ BYD ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาก็คือว่าผู้ที่ทนไม่ไหวก็จะตายก่อนนะฮะตลาดทะเลสีแดงเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมารถยนต์ EV หลายๆรายที่เป็นรายย่อยก็ล้มตายกันไป จากเกิดมาร้อยกว่าบริษัท ตอนนี้ก็เหลือ สี่ห้าสิบ บริษัทนะฮะล้มตายจากกันไป ถูกควบรวมกิจการกันไป แล้วแต่สถานการณ์แต่ละบริษัทเป็นอย่างไรนะครับ การ oversupply ของรถยนต์ EV ยี่สิบ ล้านคันในประเทศจีนเนี่ยมันทำให้ ทุกชาติก็มีปัญหานะครับ ไม่ใช่ว่าประเทศจีนประเทศเดียว ประเทศอื่นๆที่โดนการส่งรถราคาถูกเข้าไปตีตลาดเนี่ยทำให้ยอดรถ EV ของจีนขายดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ตลาดรถ EV จีนในแบรนด์จีนในต่างประเทศก็ดีขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะสงครามราคานะครับ การทำสงครามราคาในประเทศจีนเป็นเป็นอะไรที่เป็น unique อย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเจอมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น BYD ลดราคาลงไปลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่การลดราคากลับทำให้เขากำไรดีขึ้นนะฮะ แต่ว่าโอเค หุ้นเขาอาจจะตกนะครับ ชั่วคราว พอสักพักหนึ่งยอดขายดี หุ้นก็จะกลับมาเองนะครับ เราดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย BYD มียอดขายเพิ่มขึ้นตั้ง สี่สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการกระหน่ำ summer sale ลดราคานะครับ จีลี่ก็ลดราคาตามครับ ก็มียอดขายเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดจุด จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Great Wall Motor กลับไม่ค่อยดีครับ เพราะว่า Great Wall Motor ไม่ได้เล่นสงครามราคาก็เลยขายไม่ค่อยดีครับ แต่ก็ไม่ติดลบนะครับ ก็ขายได้เท่าๆเดิมนะฮะ Li Auto ก็ขายได้ดีมากครับ เพิ่มไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฉางอันก็บวกนิดหน่อยนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าที่ได้รับผลประโยชน์จริงเต็มๆก็คือ BYD Geely แล้วก็ Li Auto ส่วนยี่ห้ออื่นๆก็ลดลงมาเยอะฮะถ้าไม่ได้เล่นสงครามราคาก็โดนกระหน่ำลดราคาลงมาเยอะครับ หรือบางบางเจ้าก็โตขึ้นเยอะเลยครับ จากการเล่นสงครามราคา ก็เห็นใช่ไหมว่าสงครามราคามีผลเป็นอย่างยิ่งทำให้ตลาดจีนเนี่ยมันปั่นป่วนวุ่นวาย และมีการล้มละลายเกิดขึ้น แล้วก็มีการควบรวมกิจการเกิดขึ้น แล้วก็มีการเจอ สถานการณ์วิกฤตทางการเงินของบริษัทแต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในเหวยเจียงจุนนะครับเป็น ซี อี โอ ของ Great Wall Motor ก็ออกมากล่าวหา คู่แข่งนะฮะที่ทำตัวแบบอันธพาลนะฮะลดราคานะฮะก็เขาเลยเปรียบเทียบว่า BYD อาจจะเป็น Evergrande ในทรงการอสังหาริมทรัพย์คือการเงินมีปัญหา ความแข็งแกร่งการเงินเนี่ยมีปัญหาไหมเนี่ยเขาอยากให้ไปตรวจสอบดูสถานการณ์ของการเงินของ BYD เนี่ยหุ้นก็ราคาตกนะฮะในลีจุนเฟยก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าไม่เป็นความจริง BYD มีสถานการณ์การเงินที่ดีที่สุดนะฮะถ้าเทียบกับบริษัทรถยนต์อื่นๆ เช่น Ford นะฮะเทียบกันแล้ว Ford แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือหนี้สินมีต่อทรัพย์สินนี่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ BYD มีแค่ เจ็ดสิบ เองต่ำกว่า Ford อีก General Motors มี เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าอีกนะฮะแล้วจะมาดูในเรื่องเงินสดสำรองก็มีเงินมหาศาล หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเก้า พันล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยนี่คิดไม่ถูกเลยครับก็โดยประมาณก็ประมาณหกร้อยพันล้านก็ประมาณหกแสนล้านหกแสนล้านบาทครับเงินสดเขาโอ้โหทำไมมันเยอะจังการจ่ายภาษีก็ห้าสิบเอ็ดพันล้านหยวนลียังแนะนำว่า BYD เนี่ยนะมีปัญหาการเงินเป็นไปไม่ได้หนี้สินของ BYD มีแค่ ยี่สิบแปดจุดหก พันล้านหยวนก็คือประมาณ สองหมื่น สองหมื่น กว่าล้านหยวนเทียบกับ Toyota Motor มีตั้ง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านหยวนมันต่างกันกี่เท่าเนี่ยฮะต่างกันเท่าไหร่ตีว่า สามหมื่น ต่างกันหก หก หกสิบเท่าต่างกันตั้งหกสิบเท่า ดูแล้ว BYD มีสถานการณ์การเงินดีมากคือหนี้สินน้อยมากเลยหรือแม้กระทั่งเทียบกับ Volkswagen ซึ่งเป็นบริษัทที่ขาดทุนยับเยินนะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีหนี้สินประมาณหนึ่งล้านล้านหยวนต่างกันประมาณสามสิบเท่าสี่สิบเท่าก็เห็นนะว่าหนี้สิน BYD น้อยมากมีเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่จะมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ย BYD ขายรถปีละสี่ล้านกว่าคันนะสี่ล้านหกแสนหกหมื่นคันนี่ทำไมหนี้สินมันน้อยจังแปลว่าเงินสดคุณเยอะมากเลยนะเงินสดคุณมีตั้งเท่าไหร่เนี่ยแสนกว่าล้านหยวนอ่ะ ห้าหกแสนล้านบาทเนี่ยโอ้โหทำไมเงินสดเยอะจังหนี้สินก็น้อยจังเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เรามาวิเคราะห์ให้ฟังให้นิดหนึ่งให้เข้าใจนะเหตุผลที่ BYD มีหนี้สินน้อยมีเงินสดเยอะก็เพราะเหตุผลคือเขาโยกย้ายเงินที่เป็นหนี้สินไปสู่ซัพพลายเออร์ครับเป็นกลยุทธ์กลเม็ดเด็ดพรายที่บริษัทอื่นเขาไม่ทำทำยังไงเหรือครับเขาก็ใช้วิธีคือให้ บริษัทที่เป็นซัพพลายเออร์เขาเนี่ยส่งสินค้าครับแล้วจ่ายสิบเดือน ปกติเขาเดือนเดียวก็จ่ายแล้วครับที่จ่ายสิบเดือนเลยเอ้าแล้วใครจะยอมอ่ะเขาก็ให้บวกราคาเข้าไปครับบวกราคาไปในในส่วนของดอกเบี้ยส่วนต่างเข้าไปนะฮะค่าใช้จ่ายในต้นทุนการเงินบวกเข้าไปได้ในราคาต้นทุนแท้จริงแล้วก็บวกเข้าไปอีกแต่จ่ายสิบเดือนอ้าวแล้ว maker ทำยังไงซัพพลายเออร์ทำยังไงเอาซัพพลายเออร์ก็เอา ตั๋วเงินเขาเรียกว่าใบ invoice ส่งของเนี่ยไปแลกเป็นตั๋วเงินได้ครับ ไปแลกเป็นตั๋วเงินก็หมายความว่าเอาใบส่งสินค้าไปที่ธนาคารธนาคารก็จะจ่ายเงินสดให้ถ้าคุณต้องการเงินแต่ถ้าคุณไม่ต้องการนี่คุณก็เอาไป ให้การันตีโดยแบงค์ได้ว่าได้เงินแน่คือพูดง่ายๆว่าการันตีโดยธนาคารว่าหนี้ตัวนี้ธนาคารรับผิดชอบหรือรับเงินสดทันทีโดย discount ไปหนี้มันก็เลยย้ายไปอยู่ที่ซัพพลายเออร์ไงครับฉลาดมากนะครับหนี้สินก็เลยไม่ได้เจอไม่ได้เกิดขึ้นที่ BYD ครับแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับ maker ว่า maker ยอมทำอย่างนี้ไหมเพราะมันจะทำให้ขั้นตอนซับซ้อนขึ้นมาแต่ว่ามันทำให้งบการเงินหรือว่าดุลชำระเงินหรือว่างบดุลของ BYD นี่มันดีมากเลยจะเห็นไหมครับว่าเขามีหนี้สินน้อยกว่า Toyota Motor หกสิบ เท่าทั้งที่ยอดขายเขาครึ่งหนึ่งของ Toyota Motor เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ไหมครับแต่ว่ามันไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับแต่ว่ามันเป็นการโยกย้ายหนี้สินจากบริษัทใหญ่นะครับไปให้ซัพพลายเออร์แล้วไปให้ธนาคารนะธนาคารก็ต้องการันตีจากกลับมาที่ BYD อยู่ดีนะครับว่าให้ BYD คุณการการันตีโดยทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นเงื่อนไขที่เขาตกลงกับธนาคารว่าไอ้ใบวางบิลหรือว่าใบรับสินค้าของ BYD เนี่ยสามารถเอาไปแลกเป็นเงินสดได้ที่ธนาคารตัวนี้แหละครับเป็นหัวใจที่ธนาคารที่สนับสนุนเขาเนี่ยจะต้องมั่นใจในทรัพย์สินเขาอะว่าเขาสามารถที่จะชำระหนี้ได้มันก็เป็นความเสี่ยงของธนาคารแต่ผมคิดว่าวิธีการนี้มันก็เอาหลักทรัพย์ค้ำประกันนะฮะหรือมีใครค้ำประกันสักอย่างหนึ่งนะมันต้องมีวิธีการสักอย่างหนึ่งทำให้หนี้สินมัน สามารถโยกออกจากงบดุลได้ เงินที่เป็นเรียกว่าหนี้สินของบริษัทเลยต่ำมากเลยไงอันนี้เป็นความฉลาดหรือเป็นความเสี่ยงก็ไม่ทราบนี่เป็นการพลิกแพลงทางการเงินอย่างหนึ่งนะครับนายเหวินเจียจุนประธานเกตวอลมอเตอร์เนี่ยก็เลยโจมตีเรื่องเรื่องนี้แล้วก็โจมตีเรื่องเกี่ยวกับหลายๆเรื่องนะฮะเขาไม่ได้ระบุชื่อบริษัทหรอกครับแต่เขาระบุว่ามันมีหลายเรื่องที่ไม่ถูกต้องที่มีการกระตุ้นยอดขายทำให้เกิดการขัดแย้งกัน มากมายหลากหลายเพราะมันมีสมาคมที่เรียกว่าผู้ค้ารถสมาคมผู้ผลิตรถอะไรพวกเนี้ยเขาก็มาถกเถียงกันว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะฮะมันผิดหลักการนะฮะยกตัวอย่างเช่นการบิดเบือนข้อมูลยอดขายโดยให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดทำลายเสถียรภาพของตลาดในระยะยาวเช่นเอารถใหม่มาขายเป็นรถเก่าเงี้ยรถเก่าที่วิ่งศูนย์ใหม่เนี่ยมันทำให้ผู้ผลิตเนี่ยระบายสต็อกออกไปให้ผู้ขายผู้ขายก็จดทะเบียนปลอมๆนะฮะทำให้การจำหน่ายมันสำเร็จเสร็จสิ้นไปเพื่อได้รับการอุดหนุนประโยชน์จากการเงินอุดหนุนจากรัฐบาลหรือนโยบายส่งออกที่ผูกพันกับการจดทะเบียนรถยนต์เนี่ยมันก็ทำให้มีการฉ้อฉลในลักษณะของตัวเลขขายซึ่งไม่ได้ขายจริงนะแล้วเอามาพักไว้ จนกว่าจะขายจริงอีกรอบหนึ่งเป็นรถ second hand นะมันเป็นสิ่งที่ทำให้ยอดขายมันบิดเบือนไปแล้วก็ทำให้มีปัญหาหลายอย่างตามมาเช่นการรับประกันคุณภาพการที่ผู้บริโภคไม่รู้ว่าคนจดทะเบียนมาคนก่อนนี่มันเป็นใครมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายตามมานะฮะสงครามราคาเนี่ยมันเลยทำให้มีการฉ้อฉลแบบนี้แหละครับฉะนั้นการที่มีสงครามสงครามราคาที่รุนแรงในประเทศจีนเนี่ยมันก็เคยทำให้สังคมวุ่นวายปั่นป่วนรัฐบาลจีนก็มีความเห็นว่าถ้าอย่างนั้นถ้ามันซับซ้อนขนาดนี้เรายุติการอุดหนุนดีไหมนะฮะก็ซึ่งได้ยุติไปแล้วนะครับผู้บริโภคมีความเสี่ยงนะฮะในการที่จะซื้อรถ second hand พวกนี้แล้วก็เจอปัญหาได้ในนักการรับประกันคุณภาพในเรื่องของการจดทะเบียนแล้วว่าผู้เจ้าของคนที่แล้วเป็นใครนะครับความโปร่งใสในกลยุทธ์ระยะสั้นระยะยาวในการที่จะ ส่งเสริมการขายนะครับผู้บริโภคต้องพิจารณาด้วยว่ารถที่เกือบใหม่ คือมันเป็นรถใหม่นะครับแต่มันไม่ได้วิ่งนะฮะก็คือจอดอยู่นะฮะก็ถือว่าเป็นรถใหม่นะฮะแต่ก็เป็นรถเกือบใหม่เพราะเก็บไว้นานหน่อยนะก็รถจดทะเบียนแล้วก็ถือเป็นรถ second hand นะอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดซึ่ง คนจีนเท่านั้นที่กล้าทำอันนี้คือการค้าแบบจีนสไตล์จีนซึ่งซึ่งบิดเบือนมากเลย อันนี้เป็นวิธีการค้าที่เรียกว่าการซิกแซกการซิกแซกนี่เกิดขึ้นมากในสังคมจีนนะครับก็อาจจะมีได้ในสังคมไทยเหมือนกันคล้ายๆกันจีนไทยไม่ค่อยต่างกันหรอกครับเรื่องนิสัยการค้าขายมันไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่ามันเป็นการที่แบบบิดเบือนอ่ะเขาเรียกว่าบิดเบือนนะฉะนั้น อี วี จีนเลยระส่ำหนักเกมพวกนี้เนี่ยมันเหตุผลก็คือว่าผู้บริโภคก็มีโอกาสที่จะได้ลดราคาถูกลงแต่ก็มีผู้ผลิตบางรายทนไม่ไหวก็เจ๊งไป แบรนด์ดังๆก็ยังอยู่ได้แต่แบรนด์เล็กๆสิครับที่มันมีเป็นร้อยๆแบรนด์เนี่ยมันจะอยู่ได้ยังไงนะฮะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับที่ทำกำไรและยั่งยืน มีหลายๆคนที่มีความ ล้มเหลวล้มละลายในตลาดจีนผู้บริโภคอยู่ไม่ได้เพราะเหตุผลก็คือซื้อรถมาแล้วไม่มีศูนย์บริการไม่มีอะไรอย่างเงี้ยทำยังไง แล้วรถ อี วี สมัยใหม่นี่มันต้องอัปเกรดนะฮะต้องมีการทำซอฟต์แวร์อะไรด้วยมันทำให้ปัญหามันยิ่งหนักหน่วงรุนแรงนะครับการที่รถยนต์ อี วี กลายเหมือนเหมือนซอฟต์แวร์ สมาร์ทโฟนเนี่ยต้องมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันทำให้ลดการใช้งานรถประสิทธิภาพมันต่ำลง นะฮะระบบขับเคลื่อนต่างๆก็มีปัญหานะครับการอัปเดตซอฟต์แวร์ก็หยุดทำงานสตาร์ทอัพ อี วี ที่เจ๊งไปก็ก็หายไปจากตลาดนะมีแต่แบรนด์ไม่มีคนรับผิดชอบเรื่องอะไหล่บริการนะหลายๆคนที่ซื้อรถมาเพียงปีเดียวฮะตอนนี้ไม่มีศูนย์บริการไม่มีอะไหล่รถยนต์นะครับฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า เรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะทำยังไงดี นะฮะยอดขายมันขายไปหลายหมื่นคันแล้วแต่อยู่ดีๆบริษัทที่ขายก็หายจากตายตายจากไปเนี่ยเราจะทำยังไงกับมันปัญหาพวกนี้ดีนะครับเรามายกตัวอย่างบริษัทหนึ่งนะครับที่ให้เห็นชัดๆคือเนต้าเนต้าถึงจุดวิกฤตเพราะบริษัทแม่ฮอซอนถูกฟ้องล้มละลายอย่างเป็นทางการฮอซอน New Energy Automotive นะฮะถูกขอฟ้องล้มละลายเป็นทางการโดยพิจารณาจากศาลประชาชนระดับกลางที่เมืองเจียงชิงมณฑลเจ้อเจียงประเทศจีนนะครับความเสี่ยงในการล้มละลายของเนต้าเนี่ยทำให้เกิดปัญหาอย่างยิ่งนะครับว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไง นี่ข่าวไม่ล่าสุดเท่าไหร่หรอกครับเพราะข่าวมันผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วกระบวนการล้มละลายเนี่ยจำนวนหนี้ทั้งหมด หนึ่งแสนหกพัน ล้านบาทเนี่ย มันน่าจะสูญหายไปหรือเปล่านะบริษัทเนต้าเจอเจอวิกฤตหนักขาดทุนตลอดเวลานะครับขาดทุนแล้วรวมๆแล้วเนี่ยเป็นแสนล้านนะครับสถานการณ์ตอนนี้อยู่ที่จุดต่ำสุดแล้วผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงตัวผมตัวผมเนี่ยฮะเคยเข้าไปคุยกับผู้บริหารเนต้าประเทศไทยนะฮะที่กรุงเทพนะครับไปนั่งคุยแล้วนั่ง ถก ประเด็นปัญหากันว่าเอ้รถเนต้าเป็นยังไงมายังไงทำไมต้องมีการลงทุนในประเทศไทยตอนที่เขามาเปิดในประเทศไทยใหม่ๆนะครับผมก็เลยได้เข้าใจและรู้ว่าเนต้าจริงๆแล้วเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นบนมณฑลกวางสีนะฮะ นครหนานหนิงนะฮะแล้วก็มีโรงงานผลิตที่นั่นก่อนนะโดยเกิดจากการที่อาจารย์มหาลัยที่เขาวิจัยพัฒนาแล้วตั้งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพรถไฟฟ้าขึ้นมา ซึ่งพื้นฐานทางเทคโนโลยีถือว่าก็โอเคนะแต่ว่าสิ่งที่เขาไม่มีคือแบรนด์แล้วก็ฐานการเงินที่แข็งแกร่งนะฉะนั้นเราก็มีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าเขามีความแข็งแกร่งทางด้านเทคโนโลยีแต่ว่ายังขาดแคลนทางด้านการบริหารธุรกิจแล้วก็การเงินที่ดีถ้าเขาสามารถที่หาคนที่มีความสามารถในการเงินพื้นฐานแข็งแกร่งหรือบริษัทรถยนต์ใหญ่ๆที่มาอุ้มชูเขาแล้วก็ทำให้เขามีประสิทธิภาพในการผลิตนะเพราะเขาเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่เข้ามาสู่วงการได้ไม่นานนะประสบการณ์อะไรก็น้อยนะครับสถานการณ์เนต้าผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในสัญชาติจีนเนี่ยถึงจุดต่ำสุดแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าเหตุผลก็คือว่าเขาเป็นนักวิจัยจากมณฑลกวางสีแล้วก็มาลงทุนเปิดโรงงานในมณฑลเซี่ยงไฮ้นะฮะที่เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนี้มาน้อยนะครับตอนนี้ก็หยุดผลิตไปแล้วโรงงานที่เซี่ยงไฮ้นะครับซัพพลายเออร์หลายๆรายก็ ติดตามทวงหนี้นะครับต้องแปลงหนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กลายเป็นหุ้นและอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะรอรับเงินสด ในระยะยาวเป็นงวดๆนะอันนี้ที่เขาคุยกันนะครับ Hozon New Energy เนี่ยเคยจะไปจดทะเบียนที่ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเพื่อระดมทุนก็ไม่สำเร็จนะฮะอันนี้เผชิญกับการฟ้องร้องจากหลายบริษัทนะฮะก็เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจคราวนี้เรามาเจาะลึกไม่ลึกเท่าไหร่เจาะเจาะรายละเอียดดีกว่า Neta Auto Thailand สถานการณ์ปัจจุบันในเดือนมิถุนาเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่เราทำความเข้าใจว่า เนต้าในไทยล่ะจริงๆตลาดเนต้าในไทยนี่ดีมากนะครับสำหรับรถราคาประหยัด economy ของเนต้านี่ขายดีมากขายติดอันดับสองอันดับสามเลยครับในสถานการณ์การขายรถ อี วี ในประเทศไทยถือว่าเป็นตลาดที่ดีมากสำหรับเนต้ามียอดขาย ที่ผ่านมา สองหมื่น กว่าคันนะฮะคราวนี้เขาเปลี่ยนผู้บริหารใหม่เนี่ยไปเป็นซุนเปาหลงนะฮะเป็นหัวหน้าสายธุรกิจเอเชียนะฮะประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะที่เป็นคนที่ดูแลประเทศไทยอยู่ก็สำนักงานก็เลิกไปละที่เซี่ยงไฮ้นะฮะเปลี่ยนสถานที่ใหม่นะฮะคือเขายังไม่ได้หายไปจากโลกนี้นะครับเพียงแต่ว่าเขาโดนฟ้องแล้วก็บริษัทก็ยังคงอยู่โรงงานก็หยุดผลิตไปแล้วอะไรก็หยุดผลิตไปแล้วอันนี้ก็เลยอยู่ในสถานการณ์ฟื้นฟูกิจการอยู่นะครับสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายใหม่ก็กำลังจะต้องปรับปรุงใหม่คงปรับโครงสร้างบริษัทใหม่นะฮะทั้งในจีนและในไทยนะครับก็มีการพูดถึงว่าแบรนด์เนต้ายังยังอยู่ได้อีกหรือเปล่ามูลค่าหนี้เนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่นะหนี้ที่จ่าย dealer หนี้ที่จ่ายซัพพลายเออร์หนี้โลจิสติกหนี้รัฐบาลไทยเงินสนับสนุนจากสรรพสามิตมันหลายหมื่นล้านอยู่นะฉะนั้นสิ่งที่ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ต้องมาแก้ปัญหาโครงสร้างว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่รถก็ขายได้นะฮะแต่บริษัทกลับอยู่ไม่รอด จริงๆการมียอดขายไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้บริษัทอยู่รอดนะฮะเพราะว่าบริษัทที่จีนเนี่ยบริษัทแม่ขายได้น้อยมากนะฮะในช่วงหลังเพราะต่อสู้ในสงครามราคาไม่ไหวก็เลยหยุดมันก็เลยมีผลกระทบต่อประเทศไทยซึ่งขายดีนะฮะประเทศไทยขายดี สองหมื่น กว่าคันนี่ถือว่าโอเคแต่ก็ไปไม่ได้เพราะว่าผู้บริหารหรือว่าเงินทุนจากประเทศจีนไม่มาปัจจุบันเนต้าก็เลยเหลือผู้บริหารที่เป็น dealer อยู่แค่สี่สิบสาขาจากหกสิบเลิกไปยี่สิบกว่านะครับก็เป็นปัญหาอยู่นึงว่าในเมื่อมันไม่ได้ผลิตไม่ได้ขาย dealer จะอยู่ได้ยังไง ในสุดท้ายก็ต้องเลิกไปหมดนะครับฉะนั้นบริษัทเนต้าจะกลับมาได้หรือไม่เนี่ยผมยังดูว่ายากอยู่นะ dealer ถอนตัวไปยี่สิบกว่ารายเทขายรถในสต็อกขายกันแค่ สามแสน บาทนะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะฮะโรงงานที่บางชันที่ผลิตรับจ้างผลิตเนต้าก็หยุดผลิตไม่มีอะไรส่งมานะครับปัจจุบันเนี่ยเนต้าเหลือสี่ร้อยคันก็ขายออกไปเป็นสต็อกให้กับผู้ลงทุนรายใหญ่ที่เอาไปทำรถ fleet นะฮะ ก็คือเคลียร์สต็อกได้ละนะฮะคราวนี้จะเริ่มต้นผลิตใหม่ในรุ่นใหม่ผมเห็นรถรถเขาก็ดีมากนะแต่ต้นทุนการผลิตดิมันเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าเขาผลิตน้อยไงพอผลิตน้อยต้นทุนการผลิตก็แพงไงผมก็เลยไม่คิดว่าเขาจะอยู่ได้ต่อสู้ในตลาดสงครามราคาได้อย่างไรมีอย่างหนึ่งที่เป็นไปได้นะก็จะต้องรวมตัวกับบริษัทใหญ่เป็นสาขาอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นวู่หลิงเนี่ยทำไมวู่หลิงอยู่ได้ทั้งที่เป็นบริษัทเล็กนะที่ในหนังหนานหนิงเหมือนกันอยู่ที่กวางสีเหมือนกันเพราะเขาให้บริษัทใหญ่เข้ามาร่วมทุนครับฉะนั้นการร่วมทุนกับบริษัทใหญ่เขาเลยมีฐานการเงินที่แข็งแกร่งและสามารถทำการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและราคาไม่แพงก็เป็นการเจาะตลาดตลาดที่มีศักยภาพระดับหนึ่งนะฮะ คือบริษัทใหญ่ไม่ทำให้บริษัทเล็กทำบริษัทเล็กก็ทำได้เพราะบริษัทเล็กมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงแต่ว่าสนับสนุนโดยเครือข่ายของบริษัทใหญ่แล้วก็สนับสนุนโดยการเงินของบริษัทใหญ่มันต้องมี cash flow ไงแล้วต้องไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนทำยังไงก็ต้องลดต้นทุนให้ได้ในการที่จะต้องให้ซัพพลายเออร์นี่แหละร่วมกันเนี่ย ที่วู่หลิงอยู่ได้ก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับวู่หลิงก็เกือบจะไปหลายครั้งนะครับแต่มี จี เอ็ม เข้ามาซื้อกิจการตอนหลังก็มีแซกเข้าไปซื้อกิจการทุกวันนี้ก็ขายดิบขายดีนะครับเพราะว่าเขามีประสิทธิภาพในการลดต้นทุนได้เก่งผมเคยไปเยี่ยมบริษัทวู่หลิงผมก็เลยเข้าใจฮะเนต้านี่ก็เคยไปเคยคุยกับเซลล์เขาเหมือนกันว่าทำไมยังไงที่ที่ไหนคือเนต้าคล้ายๆวู่หลิงอะโตมากับความมีประสิทธิภาพคือพูดง่ายๆว่าเป็นคนจนอะทำงานแบบเขาเรียกเก็บเล็กผสมน้อยอะแต่ว่าเงินทุนมันไม่พอ คือการที่จะคุณจะเก็บเล็กผสมน้อยได้คุณต้องทุ่มอ่ะพอคุณทุ่มปุ๊บคุณต้นทุนหน้าตักคุณไม่มีคุณก็เดินต่อไม่ได้พอเดินต่อไม่ได้คุณก็ล้มไงดังนั้นการที่จะเดินต่อไปให้ได้คุณต้องหาหน้าตักนายทุนใหญ่เข้ามาจัดการบริหารการเงิน แล้วปล่อยให้คนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีบริหารเทคโนโลยีไปพอรถเข้าออกมานี่ใช้ได้เลย ประสิทธิภาพผมไม่รู้ผมไม่เคยใช้แต่ผมดูแล้วมันก็น่าจะผ่านไปได้นะเพราะมันขายถูกไงถ้าคุณมีต้นทุนที่ถูกและคุณขายถูกเนี่ยคุณยังอยู่ได้อยู่ นะฮะเพราะบริษัทใหญ่ทำไม่ได้หรอกครับเนต้ามีลูกค้า สองหมื่นสองพัน คันเนี่ยเขาจะรับผิดชอบยังไง ตอนนี้แทบจะไม่มี dealer อะไรที่จะให้บริการแล้วนะฮะแต่ dealer ก็คงยังไม่ทิ้งลูกค้าแล้วครับเพราะว่าบางรายก็ยังดำเนินกิจการอยู่ก็คงจะให้บริการในลักษณะของดูแลรถแต่มันไม่มีอะไร <laughs> มันไม่มีอะไรแล้วจะทำยังไง แต่รถยนต์รถไฟฟ้ามันไม่ได้เสียหายมากมายเลยหรอกครับฉะนั้นการที่การที่จะอยู่รอดในการใช้รถไฟฟ้าต่อไปก็จะมีเรียกว่าอู่นอกอ่ะมันช่วยบริการให้แล้วก็ supply อะไหล่จากท้องตลาดมาได้อยู่นะ สิ่งสำคัญคือ เนต้า วี หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ คัน เนต้า X หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คันเนี่ยมันได้ทำสัญญาไว้กับกรมสัมปทานมิตรว่าจะต้องผลิตคืนเนี่ยหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยดังนั้นเนต้ามี ความจำเป็นจะต้องผลิตรถคืนอีก สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คัน X Make in Thailand เอาแล้วเขาปิดกิจการไม่มีอะไรแล้วไม่มีคนทำแล้ว มันจะหายไปไหนอะไอ้รถที่จะผลิตใหม่เนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนอะรวมๆแล้วนี่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน คัน ที่เขาต้องผลิต แต่ยังไม่ผลิตสักคันเลย บริษัทก็เจ๊งไปก่อน เงินสนับสนุนที่ได้ไปคือ สองพันหกร้อยหกสิบสาม ล้าน ผู้บริหารซุนเปาหลงกล่าวว่าเราพยายามอย่างหนักที่จะกลับมาให้ได้ ยอมรับว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันหนักมาก แต่พยายามกลับมาให้ได้ ก็เอาใจช่วยครับ เพราะเป็นไปได้นะครับที่เขาจะกลับมาได้ เพราะเหตุผลก็คือว่า สินค้าเขายังมีอยู่ แต่ว่าไม่มีเงินทุนในการผลิต ถ้าจะกลับมาก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่นะฮะจริงๆไม่น่าปล่อยให้สถานการณ์มันลุกลามใหญ่โตขนาดนี้เลย น่าจะแก้ปัญหาตั้งแต่แรกๆ โดยการขายกิจการให้กับบริษัทใหญ่ๆ ที่เขามีศักยภาพนะฮะ แล้วก็ตัวเองก็เป็นผู้ถือหุ้นรายเล็กก็แล้วกันก็จะอยู่ได้นะฮะ เราจะเห็นสิ่งนี้มากมายครับ การตัดสินใจผิดพลาดของการบริหารจัดการเนี่ยทำให้บริษัทล้มลงไปอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะผมก็เห็นเนต้าเขาเปิดตัวในประเทศไทยนี่ค่อนข้างจะมั่นใจมากเลยนะครับ ที่ผมไปคุยกับเขานี่รู้สึกเออ ก็ เป็นบริษัทที่มีมีศักยภาพดีนะฮะในเรื่องสินค้า เพราะว่าสินค้าเนี่ยมันเป็นสินค้าที่เรียกว่าสตาร์ทอัพจริงๆราคามันถูกไง แล้วก็สินค้าก็พอใช้ได้ไง เน้นราคาประหยัดไง ซึ่งมันเหมาะสมกับประเทศไทยมากเลย เพราะประเทศไทยเราไม่ได้มีคนที่มีเงินถุงเงินถังเนาะ ดังนั้นการใช้รถราคาประหยัดก็ขายดี แล้วก็ออกมาตลาดก็ขายดีจริงๆ ขายดีอยู่ปีสองปี ตอนนี้เจ๊งไปละ เจ๊งนี่หมายความว่าเขาไม่ได้เลิกกิจการนะครับ เขาหยุดกิจการชั่วคราว สถานการณ์จริงๆแล้วมันเป็นยังไงต้องต้องติดตามต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ